สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม G1 จะมาทำการสกัด DNA จากผลไม้ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ส้ม แอปเปิล แอลกอฮอล์ เบกกิ้งโซดา เกลือ น้ำยาล้างจาน ช้อนตักสารและแท่งคนสาร หลอดทดลองและกระบอกฉีดยา กล้วย กระเทียม กระบอกตวงและผ้าขาวบาง วิธีการทำ ขั้นตอนแรกปอกผลไม้และหั่นผลไม้เป็นชิ้นเล็กๆ นำผลไม้มาชั่งประมาณ 20 กรัม ขั้นตอนต่อไปทำการบดหรือตำให้ผนังเซลล์แตก ต่อมาทำการตวงน้ำเปล่า 100 ml และเติมน้ำยาล้างจานเข้มข้น 30 ml จากนั้นทำการคนให้ส่วนผสมเข้ากัน ตวงน้ำยาล้างจาน 20 ml เติมน้ำยาล้างจานลงในผลไม้ที่บดไว้ ทำการบดต่ออีก 5 นาที DNA ละลายอยู่ในสารสกัดแล้ว ทำการกรองเซลล์ทิ้ง ขั้นตอนต่อไปให้เติมเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย เพื่อกำจัดโปรตีนที่ปนออกมา การตกตะกอนของ DNA ด้วยการเติมเกลือเล็กน้อย จากนั้นนำสารละลาย DNA ลงในหลอดทดลองประมาณ 10 ml ก่อนหน้านำเอาแอลกอฮอล์ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ 30 นาที ตวงใส่หลอดประมาณ 10 ml แล้วทำการเขย่าเบาๆ แอลกอฮอล์ช่วยดึงโมเลกุลน้ำออกจาก DNA ทำให้เราค่อยๆมองเห็นสาย DNA ตกตะกอนแยกชั้น